สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรื่องราวของโรคที่มากับน้ำท่วมนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของโรคฉี่หนูกันนะคะเพราะว่าโรคนี้ค่ะอาจจะทำอันตรายให้ถึงแก่ชีวิตได้นะคะอาจารย์คะเรื่องของโรคฉี่หนูเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
โรคฉี่หนูเป็นโรคที่มาโรครับจากสัตว์นะคะ
ค่ะ
มีเชื้อสาเหตุเป็นพวกสไปโรคีตเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ตัวเป็นเกลียวเลยแล้วก็สามารถจะชอนชัยได้ดี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เวลาที่เราไป ในพื้นที่ที่มีสัตว์ที่เป็นพาหะของโรคเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะฉี่ออกมาซึ่งในฉี่ของพวกหนูสุนัขโคกระบือที่เป็นโรคเนี่ย ก็จะมีเชื้อตัวนี้อยู่ในปัสสาวะคราวนี้พอน้ำท่วมเนี่ยเชื้อที่อยู่ในดินมันก็จะไปตามน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแพร่กระจายไปได้
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
นี่พอเชื้อตัวนี้พอเราไปเดินลุยน้ำเนี่ยปกติแล้วบาดแผลต้องมีผิวหนังต้องมีบาดแผล
อ๋อ
เชื้อก็จะเข้าไปได้ง่ายแต่คราวนี้พอเราไม่ได้มีบาดแผลก็จริงแต่ว่าเราแช่น้ำอยู่นานผิวหนังเปื่อยยุ่ยมันก็สามารถจะใช้เข้าไปได้
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วมันเกิดผลเสียอะไรกับร่างกายเราบ้างคะ
นะคะ อาการที่เกิดเนี่ยนะคะก็คือคนไข้จะมีไข้สูง ปวดศีรษะรุนแรงปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะบางรายก็จะมีเหมือนกับเป็นหวัดนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ไอไม่มีเสมหะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั้นไปก็จะมีผิวหนังก็จะเป็นมีผื่นขึ้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ
นี่บางคนที่ส่วนใหญ่แล้วอาการก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะปวดเมื่อยเนื้อตัวมีไข้สูง
ค่ะ ค่ะ
หนาวสั่นแล้วก็
ค่ะ
เหมือนกับเป็นหวัดคล้ายๆอย่างนั้นนะคะถ้าไม่ได้
ค่ะ
รักษาที่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็เสียชีวิตได้
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็อันตรายอันตรายนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าหากว่าผู้ชมท่านใดนะคะที่มีอาการนะคะหรือว่ามีญาติพี่น้องที่มีอาการนะคะควรรีบไปพบแล้วก็ปรึกษาแพทย์โดยด่วนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็วันนี้นะคะคุณผู้ชมที่ต้องการร่วมสนุกกับรายการเรานะคะก็ข้างจอนี้แหละค่ะสามารถร่วมสนุกกับเราได้นะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ